สวัสดีสาวกภาษาอังกฤษทุกคนเช่นเคยนะคะ จากคลิปที่แล้วที่นาตาชาบอกไปว่า การที่คุณจะพูดให้ดูเหมือนเจ้าของภาษาได้เนี่ย คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคนปกติทั่วไปกับเจ้าของภาษาจริงๆเนี่ยเขาพูดต่างกันยังไงนะคะ คราวที่แล้วนาตาชาก็อธิบายไปแล้ว แล้วก็ยกตัวอย่างประโยคให้เพื่อนได้เอาไปลองใช้กันดู สาม ประโยคนะคะ แล้วถ้าใครพลาดคลิปที่แล้วเนี่ยนาตาชาก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาดูประโยคถัดไปจากคราวที่แล้วกันค่ะ นั่นก็คือประโยคที่สี่ต่อกันเลยนะ คือคนทั่วไปมักจะพูดว่า I don't like it. I don't like it. ฉันไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ เราก็สามารถพูดให้เหมือนเจ้าของภาษาได้ว่า It's not my thing. It's not my thing. ฉันไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ อืม ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันแค่อันแรกเนี่ยคนทั่วไปพูด ส่วนอันที่สองคือ feeling แบบเจ้าของภาษามาเองอะไรอย่างนี้นะ ส่วนประโยคที่ห้าค่ะ I'm listening. I'm listening. ฉันกำลังฟังอยู่ หรือ I'm ready to listen. I'm ready to listen. ฉันพร้อมจะฟังแล้ว คือสองอันนี้เนี่ยคนทั่วไปพูดนะคะ แต่เจ้าของภาษาเขาพูดแบบนี้ค่ะ I'm all ears. I'm all ears. โอ้ไหนเล่ามาซิพร้อมฟังแล้ว เห็นไหมฮะสองประโยคนี้ต่างกันนะ I'm listening หรือ I'm ready to listen เนี่ยคนทั่วไปพูด แต่เจ้าของภาษาพูดคำว่า I'm all ears นะฮะจำไว้เลยนะคะสมัยที่นาตาชาเรียนมหาลัยเนี่ย ครั้งแรกที่อาจารย์ต่างชาติพูดประโยคนี้กับนาตาชาคือแบบความรู้สึกคืองงมากแม่อะไรอะ I'm all ears คือหูทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นกับหูเหรอ คือเรางงมากเลยนะคะแต่ว่าในความงงเนี่ยเราก็ไม่เมินเฉยค่ะ นาตาชาไปหาคำตอบมาจนได้ว่ามันหมายถึงอะไร แล้วสิ่งที่เจอนะคะหมายถึงว่า I'm all ears เนี่ยจะเป็นประโยคที่ชาวต่างชาติเขานิยมพูดกันนิยมใช้กันเวลาที่เขาพร้อมจะฟังหรือว่าอยากให้ใครเล่าอะไร คืออารมณ์แบบว่าหูฉันทั้งสองข้างเนี่ยมันพร้อมจะฟังเธอแล้วนะ เธอเล่ามาเลยฉันตั้งใจฟังเต็มที่นะคะความหมายก็ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าอาจารย์คนไหนจะพูดว่า I'm all ears เนี่ยนาตาชาจะเข้าใจเลยว่าเขาเนี่ยอยากให้เราอธิบายความคิดเห็นของเรา ให้เราอธิบายไปเลยให้เต็มที่ไปเลยนะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าคลิปสอนภาษาแบบนี้มีประโยชน์ไหม ถ้าชอบความรู้แบบนี้ขอให้กด สาม ให้นาตาชาในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะคะแล้วถ้าใครอยากให้นาตาชาสอนภาษาแบบไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เช่นกันค่ะ I'm all ears นาตาชารอฟังคอมเมนต์ของคุณอยู่นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ที่คุณก็สามารถออกแบบการเรียนรู้ของตัวเองได้ ดิฉันนาตาชา สวัสดีค่ะ